Monavie น้ำสกัดจากผลไม้นะเจ้า
สวัสดีค่ะ อาริยา อาศัยอยู่ประเทศสวีเดนนะคะ
เจ๊ดาวอยู่ประเทศรัสเซียนะเจ้า
เจี๊ยบค่ะ อยู่ประเทศเยอรมนีเด้อค่ะ
ลุงนะคะ อยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
แม่สายทองอยู่เจียงใหม่เจ้า
กุ้งนะคะ อยู่สวีเดนจ้า
ดื่มมาในขวดที่สองนะคะ
ดื่มมาขวดที่ 7 แล้ว
มีผลไม้ 10 กว่าชนิดนะคะ แล้วก็มีวิตามินซีเยอะมากๆ เลยนะคะ
แม่เจ็บหลังเจ็บแอว ลิ้นเป๋นแผล เจ็บหัวเข่าตวย ขึ้นบ้านลงบ้าน โอ้ย ลำบากขนาดเลย ต๋อนนี้แม่หายแล้ว แม่สบาย หัวเข่าแม่ดังก๊อกแก๊กก็บ่มีแล้ว
ปวดเมื่อยตามร่างกาย คุณจะรู้สึกดีได้ตั้งแต่ดื่มตั้งแต่ขวดแรกเลยค่ะ ขอบคุณมาก
ปวดกระดูกตามข้อ ได้ Monavie นี่เป็นตัวช่วยนะคะ ก็รู้สึกดีมากๆ เลยนะคะ หวานไม่เปรี้ยว อร่อย
นวดทุกมื้อเนาะ ปวดข้อมือ ปวดข้อต่อค่ะ ใช้ดีขนาดเลยค่ะ กินอาหารก็แซ่บค่ะ ดื่มต่อเนื่องสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ
เวลาเดินเนี่ยค่ะ เสียงมันก็จะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก แล้วตามข้อเนี่ยค่ะจะเจ็บนะคะ เพราะว่าเราทำงานเยอะ เราเดินเยอะ เราใช้เข่าเยอะ ตอนนี้ดีขึ้นนะคะ เดินก็ไม่เจ็บนะคะ ขึ้นบันไดเนี่ยเรารู้เลยว่า เออ มันดีขึ้นจริงๆ นะคะ
ดื่มแล้วไม่เหนื่อย ถึงเราจะนอนไม่เต็มอิ่ม ช่วยเรื่องข้อต่อกระดูกของเราด้วยค่ะ
ช่วยสมานข้อ ข้อต่อที่แขนหักแขนหลุดได้เร็วดีมาก เพราะว่าช่วงที่ล้มและแขนหักได้ดื่ม Monavie ได้รู้ว่าได้ทำให้กระดูกสมานเข้าที่เข้าทางเร็ว
มีสารต้านมะเร็งด้วยค่ะ
ดื่มง่าย อร่อย รสชาติกลมกล่อม สดชื่น เหมือนได้ดื่มเครื่องชูกำลังเลย ตอนนี้ส่งไปให้แม่ที่ไทย ตอนนี้เราดื่มกันทั้งครอบครัว
วันละหนึ่งเป๊ก
วันไหนงานหนักก็จะเพิ่มไปสองเป๊ก
วันหนึ่งเช้าครั้ง เย็นก่อนนอนครั้ง